สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับใครที่จะสั่งซื้อแบบบ้านแล้วกลัวไม่ได้แบบบ้านนะครับ บอกได้เลยนะครับว่ายังไงก็ได้นะครับ ผมมีตัวประกันนะครับ ลูกชายสองคนนะครับ นี่คนโตนี่คนเล็กนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กังวลนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปแบบบ้านกันเลยครับ ไปไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านอุดมทรัพย์นะครับ แบบบ้านอุดมทรัพย์เป็นหลังคาสามสเต็ปนะครับ เดี๋ยวผมบอกเสนอราคาแบบบ้านก่อนนะครับ แบบบ้านอุดมทรัพย์ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพามาดู รายละเอียดแบบบ้านของอุดมทรัพย์ทั้งหมดนะครับ แบบบ้านอุดมทรัพย์นะครับ อันนี้เป็นภายนอกนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างซ้ายนะครับ แบบบ้านอุดมทรัพย์จะเป็นหลังคาสามสเต็ปครับ สเต็ปที่หนึ่ง สเต็ปที่สองนะครับ นี่คือสเต็ปที่สอง แล้วก็สเต็ปที่สามนะครับ แบบบ้านอุดมทรัพย์มีทั้งหมดสองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งระเบียง ห้องนอนที่หนึ่งจะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับผม แล้วก็ห้องนอนที่สองนั้นจะต้องใช้ห้องน้ำรวมนะครับผม ก็คือจะเป็นสองห้องน้ำนะครับ แบบบ้านอุดมทรัพย์นะครับ ฐานบ้านอุดมทรัพย์นะครับ สูงหกสิบเซน หน้าระเบียงตรงนี้สูงอยู่ที่ห้าสิบห้าเซน บันไดสามขั้นนะครับ อันนี้คือบันไดชู เหล็กโชว์ เหล็กสีแดงนะครับ อันนี้เป็นคอสลอนะครับ ทาสีแดงนะครับ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งเปิดข้าง อ่ะ ห้องนอนหนึ่งจะมีทั้งหมดสี่ด้านนะครับ ทั้งหมดสี่ด้านนะ นะครับผม อันนี้ ส่วนห้องนอนที่สองก็มีบานกระทุ้งเหมือนกัน สี่บานเหมือนกันนะครับผมเนาะ อันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดู อ่า เดี๋ยวผมเปิดราคาให้ดูเนาะ ว่าแปลนแบบบ้านอุดมทรัพย์นั้นมีแปลนเป็นแบบไหนบ้างนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมปิดหลังคาลง จากนั้นเรามาดูแปลนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเฟอร์นิเจอร์นะครับ อ่ะ นี่คือห้องนอนหนึ่ง ห้องนอนสอง ห้องโถง และก็ห้องน้ำสองห้อง ซึ่งมีขนาดเท่ากันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดูเดินเข้ามาครับ ก็จะเจอกับระเบียง ระเบียงหน้าบ้านครับ กว้างเจ็ดเมตร ลึก สองจุดห้า นะครับ ฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้เจ็ดเมตรนะครับผม ฝั่งเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นั้นสองเมตรห้าสิบ เป็นระเบียงที่กว้างนะครับผม อันนี้เราสามารถนั่งกินหมูกระทะ กินชาบูนะครับ ญาติพี่น้องมาก็สังสรรค์ปาร์ตี้เฮฮาในระเบียงหน้าบ้านได้นะครับ นี่เราเป็นประตูหน้าบ้านนะครับ บานใหญ่เป็นกระจกอลูมิเนียมเลื่อนสไลด์ตรงกลางเราเข้ามาด้านในนะครับก็จะเจอกับห้องโถงห้องโถงมีความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรนะครับลึก สามจุดห้า เมตรฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูดีกว่าเนาะอ่าฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้ห้าเมตรนะครับและฝั่งนี้ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบนะครับห้องโถงกว้างติดแอร์หนึ่งตัวนะครับเย็นสบายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่หนึ่งนะครับนี่คือทางเข้าประตูห้องนอนที่หนึ่งอันนี้เป็นบานสวิงนะครับประตูเนาะก็คือเปิดมานะครับก็จะเจอขนาดกับห้องนอนหนึ่งห้องนอนหนึ่งจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบมีหน้าต่างสี่บานสองด้านเป็นบานกระทุ้งทั้งหมดบานยาวนะครับแบบบ้านอุดมทรัพย์เน้นบานกระทุ้งบานยาวนะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับบ้านนะครับผมอ่าสำหรับห้องนอนหนึ่งจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนี่คือประตูเข้าห้องน้ำนะครับเปิดเข้ามาก็จะเจอกับอ่างล้างหน้าชักโครกนะครับฝักบัวห้องน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนี่คือส่วนเปียกนี่คือส่วนแห้งนะครับผมเนาะแยกให้ขนาดห้องน้ำสองห้องนั้นมีขนาดเท่ากันสองเมตรสี่สิบห้าคูณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้านะครับทางเข้าห้องน้ำที่สองอยู่ตรงนี้ติดกับประตูหลังบ้านนะครับผมเนาะเดินลงมาก็จะเจอกับประตูหลังบ้านจะเจอกับบันไดสามขั้นเหมือนกันนะครับเหมือนกับด้านหน้านะครับผมตรงนี้เนาะตกแต่งด้วยบัววิ่งรอบบ้านทั้งหมดเลยนะครับแล้วห้องนอนสองนั้นอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมพามาดูห้องนอนสองอยู่ตรงนี้นะครับห้องนอนสองจะมีขนาดเท่ากับห้องนอนหนึ่งเช่นกันแต่มีเขาเรียกว่าประตูหลังบ้านจะอยู่ฝั่งนี้เนาะประตูหลังบ้านอยู่ฝั่งนี้อันนี้หน้าต่างโชว์จะอยู่ด้านหน้านะครับโชว์ด้านนี้ส่วนด้านหลังนั้นจะปิดทึบนะครับเอาไว้วางทีวีนะครับในห้องนอนที่สองนะครับผมอันนี้เนาะก็คือวางตู้วางเตียงเพราะว่าห้องนอนสองห้องนี้มีหน้าต่างทั้งหมดสี่บานและเป็นบานยาวด้วยนะครับเป็นบานกระทุ้งนะครับอ่ารูปแบบบ้านนะครับสวยงามขนาด สามจุดห้าคูณสามจุดห้า ครับวางเตียงฝั่งนี้หรือจะหันหัวเตียงด้านไหนอันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆ เอฟ ซี นะครับว่าจะจัดวางกันแบบไหนนะครับผมขนาดเนื้อที่ทั้งหมด หกสิบเก้าจุดห้า ตารางเมตรนะครับหน้าบ้านกว้างนะครับกว้าง สิบเอ็ด ลึกนะครับลึก เจ็ด เสานี้ถึงเสาต้นนี้นะครับคือ เจ็ด เมตร เสาต้นนี้นะครับถึงเสาต้นนี้กว้าง สิบเอ็ด เมตรนะครับผมอ่า เนื้อที่ ใช้สอยทั้งหมดก็คือ หกสิบเก้าจุดห้า ตารางเมตรนะครับอ่ามาดูรายละเอียดงานตกแต่งนะครับอันนี้จะเป็นเหล็กนะครับเหล็ก เชื่อมแล้วก็ทาสีดำเป็นเหล็กตกแต่งได้แบบนี้เลยนะครับผมในแบบมีให้นะครับ อ่าตรงนี้ตกแต่งส่วนตรงนี้ก็เป็นเหล็กโชว์นะครับขนาดมีให้ในแบบนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับเป็นม้านั่งกสลบวกกับไม้เทียม ไม่ใช่ผมพูดผิดเป็นเหล็กนะครับม้านั่งเหล็กไม้เทียมนะครับอันนี้เนาะม้านั่งเหล็กไม้เทียมมีให้นะครับเป็นรายละเอียดของ ตัวบ้านแล้วก็จะมีรายละเอียดอยู่ในแบบด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ตรงนี้เป็นงานตกแต่งหินทรายหรือหินจิ๊กซอว์นะครับหินจิ๊กซอว์นั้นจะแพงกว่านะครับหินทรายก็ลดหลั่นลงมาเราสามารถปูกระเบื้องลายตัวนี้ได้นะครับมีขายนะครับผมสามารถปูเป็นกระเบื้องได้เนาะแล้วก็วิ่งรอบด้วยบัวนะครับขนาดบัวตรงนี้วิ่งรอบบ้านทั้งหมดนะครับทั้งบัวด้านบนและบัวด้านล่างนะครับวิ่งโดยรอบเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านมีชีวิตชีวานะครับแบบบ้านอุดมทรัพย์นะครับอ่า ฝั่งนี้หน้าต่างทุกบานนะครับมีขนาดให้นะครับผมประตูหน้าบ้านมีขนาดให้เนาะอ่าการวิ่งบัวการตกแต่งอันนี้เป็น หน้าต่างช่องระบายอากาศนะครับก็คือช่องระบายอากาศนะครับ อันนี้นะครับอันนี้เป็นเหล็กตกแต่งที่อยู่ด้านบนนะครับ หน้าต่างระบายอากาศมีทั้งหมด สี่บานนะครับสองคู่นะครับเวลาลมพัดเข้าหลังบ้านก็ลมเข้าแล้วก็ลมออกเพื่อระบายอากาศใต้หลังคานะครับผมอันนี้จำเป็นต้องมีนะครับ อ่าเนาะ อ่านี่ก็เหล็กตกแต่งอันนี้เป็นไม้ฝาเชอร่าตีทับเกตนะครับขนาดต่างๆนะครับของแบบบ้านอุดมทรัพย์จะอยู่ในแบบทั้งหมดสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจติดต่อสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับพูดคุยกันก่อนว่าตัวบ้านนั้นเป็นยังไงอยากทราบอะไรบ้างหรือสำหรับใครที่ยังดูไม่เข้าใจผมอาจจะ ตอบอพูดข้อมูลไม่หมดนะก็โทรเข้ามาสอบถามหรือกอคลิปกลับไปดูนะครับเพราะว่าคลิปตัวนี้ผมจะหมุนให้ดูเรื่อยๆนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมเปิดโครงหลังคาให้พี่ๆ เอฟ ซี นั้นได้ดูดีกว่าครับว่าหลังคาโครงหลังคามันเป็นแบบไหนนะครับผมอันนี้เป็นโครงหลังคาของแบบบ้านอุดมทรัพย์นะครับ เหล็กแป้จันทัน อาสีเชิงชายนะครับอันนี้ผมมีบอกอยู่ในแบบอยู่แล้วนะครับว่าขนาดเหล็กแป้อาสีจันทันนั้นขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับบอกให้ทั้งหมดความสูงของตัวบ้านบอกให้ฐานบ้านระยะห้องมีให้ เป็นสเปคแบบแปลนก่อสร้างที่พี่ๆ เอฟ ซี นั้นจะเอาไปก่อสร้างได้นะครับผม แบบบ้านนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนั้นโคตรคุ้มนะครับผมบอกเลยที่เราจะลงทุนลงแรงลงไปเพราะว่า แบบบ้านเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นของตัวบ้านทั้งหมดนะครับที่เราจะใส่เหล็กอาเซเหล็กจันทันเบอร์คานมีให้ขนาดประตูหน้าต่างความสูงของตัวบ้านที่จะออกหน้าออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็นำเสนอได้เพียงเท่านี้เนาะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ติดตามผมมาเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ถ้าไม่มีอะไรคอมเมนต์ก็พิมพ์คำว่า เอฟ ซี ผมก็ดีใจแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ